สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Foreign Gaming นะครับผมนะ วันนี้ผมจะมาแทนเพื่อนผมนะครับหนึ่งคลิปนั่นเองนะเพราะว่าเพื่อนผมติดเรียนอยู่นะครับผมมาจากช่อง NAVEX mlbb นะไปติดตามกันได้นะครับโอเค วันนี้ผมจะมาสอนคอมเมนต์หนึ่งครับที่เขาขอมาก็คือสอนคอมโบ Yin หน่อยครับโอเคได้เดี๋ยวผมจะสอนคอมโบให้แล้วกันนั่นเองนะครับแต่ก็ไปดูครับฝากกดไลค์กดติดตามช่อง Foreign Gaming และช่อง NAVEX mlbb ด้วยนะครับ โอเคถ้าทุกคนกดไลค์กดติดตามและกดแชร์ให้แล้วเดี๋ยวไปดูกันเลยครับเรามาเริ่มทำความรู้จักกับสกิลของ Yin กันก่อนนะครับ Yin นะครับสกิลหนึ่ง เวลา Yin กดธรรมดา Yin จะเพิ่มความเร็วให้ตัวเองนะครับเนี่ยความเร็วเคลื่อนที่นะครับ อ่าแต่ถ้ากดแล้วเราไปโจมตีศัตรูเราจะทำการต่อยศัตรูครับ สองรอบไปสองครั้งนะครับทำให้ damage เราเนี่ยแรงขึ้นนะครับแบบนี้ อ่านี่ฮะ สกิลที่สองของ Yin นะครับถ้ากดธรรมดาจะเป็นการสไลด์ไปข้างหน้านะครับแล้วก็ เพิ่มความเร็วเคลื่อนที่นิดนึงนะครับ แต่ถ้าเรากดใส่ศัตรู เราจะทำการสไลด์ผ่านศัตรูแบบนี้และศัตรูจะติด stun ชั่วขณะนะครับแบบนี้นะครับประมาณหนึ่งวินะครับ นะถ้าศัตรูวิ่งตามเราตอนที่เราสไลด์สกิลสองศัตรูก็จะหยุดนิ่งเหมือนกันนะครับ นี่นะครับ ต่อไป ultimate ของ Yin นะครับ ultimate ของ Yin เป็นการพาเข้าไปในมิติครับเป็นแบบหนึ่งต่อหนึ่งนะครับ ถ้าแบบนี้ฮะ อ่าและสกิลทุกอย่างเราก็จะ cooldown นะครับทำให้เราสามารถเล่นอีกรอบหนึ่งได้นะครับแบบนี้ อ่าออกมาก็ยังมีอีกรอบหนึ่งนะครับ อ่า ประมาณนี้นะครับสำหรับสกิลของ Yin นะ คอมโบของ Yin นะครับจะเป็นการที่เราจะ ดักพุ่มนะครับ อ่าออกมาปั๊บดักพุ่มปุ๊บออกมา สไลด์สกิลสองผ่านศัตรูเพื่อ stun สกิลหนึ่งต่อยต่อย ulti สองแล้วก็หนึ่งนะครับอ่าอันนี้มันอาจจะ ดูไม่ได้นิดนึงเพราะว่ามันตายแล้วจะทำการวิ่งมาสไลด์ผ่านศัตรู กดหนึ่งต่อยสองที ulti สองสไลด์หนึ่ง ulti หนึ่งสกิลสกิลหนึ่งอ่าแบบนี้นะครับ ศัตรูก็จะตายนะครับ โอเคคอมโบของ Yin ก็จะประมาณนี้นะครับ โอเคถ้าคุณชอบคลิปแบบนี้ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะอยากดูคลิปอะไรสามารถคอมเมนต์บอกได้เลยนะครับ